นี่ทำอะไรนะ
ทำเกี๊ยว
เกี๊ยว
ทำ
เราจะซื้อมาเป็นแผ่นๆอย่างนี้ฮะ
เออ พอดีกับหมูเลย
แล้วก็ หมูสับ
หมูสับกับกุ้ง
กับช่อกับกุ้ง หมดพอดี
หมดพอดี
มาห่อ แล้วก็ไปลวกแค่นี้แหละ
แค่นั้นนะแล้วก็ใส่น้ำซุป
น้ำซุป
แค่นี้
น้ำซุป
ง่าย
น้ำซุปหมูสับ ง่ายมากครับเกี๊ยว เนี่ยน้ำซุปอยู่ในนี้อ่ะ
น้ำซุปอันโน้น อันนี้น้ำต้มลวกเกี๊ยว
นี่น้ำซุป น้ำซุปกระดูก นี่น้ำลวก จะกินแล้วเอาเกี๊ยวมาลวก ใส่น้ำไปใช้ได้แล้วนี่แหละเกี๊ยว บ้านๆ แผ่นเกี๊ยวก็มีขายครับ